นี่พ่อ
ว่าจังได
เอาเอาก็สิได้จักสิบนาทีน่ะ
พ่อไหว อ่าคนเดิมหรือว่าพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะ
ได้ห้านาทีแล้ว
อ่า ทุกๆช่องด้วยเด้อฝากทุกๆช่องแต่ฝากไปด้วยคือช่องน้อยๆคนติดตามบ่ทันหลาย
อืม
แบ่งใจให้เด้อลูกเด้อแบ่งใจให้เจตู้พารวยนะ
สาธุ ฟังกักๆเด้อพี่น้องเอ้ย
สาธุครับเจตู่พารวย
เจ๊ตู่พารวยจนไอกับหมอม
เน้นว่าแม่นเน้นหยังเน้นด้านพี่น้องบ่ติดตาม อ่ากดติดตามได้เด้อกดเป็นเพื่อนได้เด้กด subscribe กดกระดิ่ง นะกดไลค์กดแชร์ให้เจตู้แด้ที่ตรวจเล่าลูกศิษย์ลูกได้บ้านบ้านในสวนนะคอยรับใส่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปหันมานี่อยู่เรื่อยๆ นะยอดวิวกับบ่ทันขึ้นยอดย่างกับบ่ทันขึ้นอยากให้ลูกให้หลานอ่ามียอดขึ้นคือหมู่คือพวกเขาคือช่องใหญ่ๆเพราะฉะนั้นฝากไว้เด้ออ่าอ่าฝากขอบคุณพี่น้องป้องปายสุขสุขคนที่เป็นห่วงปู่นาคสุขภาพปู่นาคทั้งต่างประเทศก็คือกันฝากหวานฝากยามาผู้ก็เลือกฉันเบิ่งว่ายาตัวนี้มันถือกับผู้บ่ตัวใดถือผู้กับสิสันให้เบิดขั้นตัวใดผู้สันเข้าไปแล้วมันไอมากๆมันไปกระทุ่งผู้เกินไปผู้ก็บ่ไหว คือมีตัวยาชนิดนึง อ่าของ เอฟ ซี นี่แหละส่งมาให้กินแล้วที่นี่ผู้ไออยู่เบิดมือมันกระทุ่ง เพราะมันกระทุ่งแห้งแล้วบัดนี้สเลดมันพุ่งมาไอไอถูกยังกับอะไรก็เลยพักไว้ก่อนอันนี้ก็เลยมากินวิตามิน อ่ามากินยาวิตามินที่บำรุงร่างกายเพราะยาหลักปูนั่นใกล้จะหมดแล้วยาหลักปูนะปูก็จะได้สร้างไหม นะปูก็จะได้สร้างมากินไหมนะเพราะฉะนั้นแล้วไผอยากไปซอยปูอยากจะซอยปูด้วยจิตด้วยใจยังกลับไปปรึกษาหารือปูว่าปูเริ่มลงมือแล้วนะลูกนะวันนี้ก็สั่งให้เขาเจาะน้ำบาดาลแล้ว เจาะน้ำบาดาลนะสองหมื่น อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้พร้อมต่างๆยังเหลือหยังบัดเนี่ย อ่าเหลือให้อ่าโอปอไปขุดสาให้
ครับ
โอปอไปขุดสาให้แล้วบัดนี้พ่อก็จะได้หาหมองกระปูกระตอบแล้วก็สิเอาไฟลง อ่าเพราะว่าเป็นอย่างในการออกเหล็กออกอย่างเนี่ยมันสิได้ใส่ไฟหลาย นะเงินทุกบาททุกสตางค์ของพ่อแม่พี่น้องที่โอนปัจจัยมาให้ปู่นาคปู่นาคก็เสียลงหันในเบิด นะบ่มันเอาลงในเบิดเอาไว้เพื่อกินเจ้าของนะว่ามันซื้อกินในจักเกียจังไหนเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นเราไว้ซื้ออยู่ซื้อกินน้ำเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานลูกหลานหลายมาเพิ่งใบบุญก็มีทั้งบ้านทั้งซองทั้งหันมองหันมองนี้ผู้มีเงินผู้ก็ฝากไปเด้นะผู้มีเงินผู้ก็ฝากโอนไปช่วยหมองละสองร้อยสามร้อยแต่ว่าผู้เป็นคนที่ไม่บอกที่ไม่ชอบออกอะไรทั้งนั้นนะยกเว้นแต่เออไปวัดไปว่าหมองลูกหมองเต้าไปน้ำใดมองนิดหน่อยพ่อก็ให้เขาไปมองละห้าร้อยหกร้อยมองละพันสองพันแล้วแต่พอสิบริจาคไปพอเห็นนี่ตนในเมื่อมาขอความช่วยเหลือปู่ก็ต้องช่วยเหลือแต่พอมันว่าผู้ประกาศเป็นร่างบุมาบ่แม่นนี่หรอกผู้ผู้ผู้พิจารณาเด้
ครับ
ถ้าว่าสั้นหลาย คือมีช่องทั้งช่องคือมีคนทั้งคนหรอว่าโอ้ยปู่มายืมเงินไปจ่ายค่าเลขนะ <laughs>
เออ
โอ้ยอย่าว่าถออ่าอ่าอันปัจจัยที่ได้มาเนี่ยมันเป็นของลูกของเต้า ส่งมาให้พ่อไปทำบุญนะลูกเด้อ อ่าไปทำบุญแล้วก็สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม พ่อก็บ่อยากให้มันผิดวัตถุประสงค์อีกใจหนึ่งพ่อท่านให้เฉพาะคนที่ท่านได้บ่แม่นว่าพ่อเอาให้ลูกให้เต้าเอาไปสิ <laughs> ผู้กับพ่อทั้งบ่ได้เนาะผู้ก็เลยบ่เจ้าความสิเว้าเดี๋ยวลูกเด้อให้เข้าใจตามนั้นอ่าสลับลูกเต้าล้อหลาน อ่าคือบางคนว่าอุ้ยคือมากวนปู่แท้ทั้งยามเช้ายามแลงบ่เป็นหยังดอกเด้อช่วงนี้น่ะว่าเป็นอีหยังยกเว้น วันที่หนึ่งแต่มากวนพ่อเป็นเด็ดขาดแต่แต่เมียกับลูกอยู่บ้านก็ให้หนี พ่อเป็นหยังเมื่อนั้นพ่อจะกินยานอนหลับพ่อบอกแล้วผู้ใดเข้าใจเข้าใจพ่อกันผู้ใดบ่เข้าใจก็คือบ่เข้าใจ พ่อสิปิดโทรศัพท์ไว้พ่อสิบ่รับโทรศัพท์ อ่าฮอดเวลาพ่อสิกึ่งกั้งของพ่อเองดอกเพราะว่าพ่อจะต้องทำพิธีของพ่ออยู่ในส่วนของพ่อพ่อบอกผู้ใดบ่ได้ไอ้คนมาเป็นพ่อเขาคงจักว่าการที่มาเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์คนการช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกหามันลำบากมาก นะเพราะว่าเป็นหยังเขาอยากเฮ็ดเขาอยากทำเขาอยากสั่งให้มันได้ดังใจ นะบางครั้ง การนั่งเนี่ยการนั่งบังคับเนี่ย มันบ่เป็นเรื่องง่ายๆนะการนั่งบังคับมันบ่เป็นเรื่องง่ายๆ นะที่เฮาสิเฮ็ดได้ นะถ้าผู้บ่อันนั้นอีหลีเติบนะ นะคือปู่นี่แหละปู่ถึงบอกว่าบ่ให้ผู้ใดเห็นบ่ให้ผู้ใดฮู้ปู่นั่งสมาธิจะไม่ให้ใครลูกให้หลานเห็น เพราะว่าการนั่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนปู่ตลอดเด้ เป็นพระไปเล่นกันบ่แม่นสิไปนั่งให้ญาติโยมเห็นบ่แม่นเด้อลูกเด้อมันเป็นอาบัติ ถ้ามาเป็นอาบัติหมายถึงการแสดงอวดอุตริมนุสธรรม อ่าให้ไปนั่งลบนั่งรีถ้าคนอยู่ก็จะเห็นให้เขาเห็น นะให้เขาเขาลบของกุฏิของเขา เดินจงกรมคือกันเป็นหยังเพิ่นจะค่อยเดินย่ำคืนพอไว้ผู้ใดจอบผู้ใดไปซ่อมนั่งสมาธิกันยังไม่ได้กันนะเขากุฏิไผกุฏิมันนอนที่ไปนั่งเชิญเทินให้ญาติเนาะเห็นว่าโธ่หลวงพ่อองค์นี้หรือพระหรือสมัยได้กี้เนาะแต่ไปบวชเนาะโอ้พระองค์นี้มันคือจังไปนั่งสมาธิโก้แต่อู้จะมาเป็นอันนั้นผิดนะเป็นอาบัติเลยนั่นน่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกแล้วเป็นอาบัติโดยตรงผู้ก็เลยนับเอาเลยปฏิบัติฮีตข้องนี้มาโดยตลอด
ครับ
จะทำอะไรไม่ให้ลูกเต้าเห็นยกเว้นสวดมนต์ไหว้พระ หรือ เว้าสั่งเว้าสอนคันว่าตามหลักภาษาสัมโมทนียคถา นะบ่แม่นการเทศนานี่ฟังคักๆเด้ อ่าเป็นโยมเทศนาบ่ได้เด้ สัมโมทนียคถาหมายถึงการพูดจาภาษา <coughs> พ่อก็ขออวยพรให้ลูกให้ญาติให้โยมเนี่ยเห็นว่ามันติดปากได้เลยให้ญาติให้โยมได้เขาสิมาไหว้พ่อเดี๋ยวมันบ่แม่นพระเด้ ให้ลูกให้หลานทั้งหลายอีพ่ออีแม่ทั้งหลาย เออขอให้อยู่เย็นเป็นสุข อ่านอนหลับ ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้เงินหมื่นเสีย ให้ได้เงินล้านขึ้นมา
ตกใจหมด
ตกใจหมดเนาะ ให้เปลี่ยนเป็นเงินล้านขึ้นมาเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธุ
อ่าใกล้มือใกล้วันใกล้เวลามาแล้วฮอดวันที่หนึ่งเฝ้าดูดูดิมึงเนี่ย ฮอดวันที่หนึ่งสามโมงฮอดสี่โมงแลงเฮามาไสโยไสโยพร้อมกันนะลูกเด้
สาธุ
อสาธุ
สาธุ
เอ้
ครับ อ่าบัดนี้
อืมอืมอืมเอาพอไหวว่าจังได
บัดนี้พอพอไหว
เอาเอาก็สิได้จักสิบนาทีหนึ่ง
อ่าคนเดิมหรือว่า
อืม
ได้ห้านาทีแล้ว
พอไสวพารวยเนาะครับเนาะ
อ่าว่ามา
กาสิได้เอาเงินของ เอฟ ซี ที่มอบผ่านพอไสวมา
อืม
อ่า
อ่าเริ่มมีเอฟ
ให้กับปู่นาคครับ
ซี แล้วพอสวัยเริ่มมี
ครับ
เอฟ ซี แล้ว
อันนี้ก็ เป็นเงินทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเนาะอ่าพนักว่าสิได้มอบให้ปู่นาคแล้วนะครับเนาะ
อืม อืม
พันห้าร้อยบาทจังได๋เป็นสองพันโอ้
โอ้สองพันห้าร้อยบาท
ยเนาะ
อ่า สองพันห้าร้อย
อ่าปัจจุปัจจัยของ
บาท
เอฟ ซี ทั้งหลายที่เอามาให้ปู่มื้อนี้
อ่าอันนี้ก็
ทั้งช่องพอไสว
ครับ
ก็ขอให้ลูกให้เต้าเด้ออย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
สาธุ
ทำมาค้าขายร่ำร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี ให้มีโชคมีชัยย่อย่อยิงยิงไสโยไสโยพร้อมกันเด้
สาธุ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 อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่
อสา
เอฟ ซี ฝากมากับพอไสวทำบุญให้กับปู่นาคว่าเอาไปใส่ตามอัธยาศัยเรือเสียกทำบุญใส่ก็ให้ปู่เอาไปทำนะครับเด้อ บัดนี้ก็ เอฟ ซี ที่ว่าโทรมาบอกว่าได้โอนขอให้ปู่นาคโดยตรงกับพ่อไว้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่มีเอ่อมีจิตใจอันศรัทธาอันบริสุทธิ์นะครับเนาะอ่าสร้างอันใดก็ให้สมความมาตรปรารถนาพอไสวคนเดิมหรือว่าพอไสวพารวย ก็ขอ อ่าอวยพรให้เนาะครับเนาะขอให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติเด้อครับเด้อสาธุอนุโมทนาไปกับพอไสวนะครับสาธุสาธุสาธุครับ
เบิดเลยยัง
อ่าเดี๋ยวนะครับเด้อพอไสวสีอ่านซื้อผู้ที่ส่งเงินที่บริจาคเงินอ่าผ่านพอไสวหรือว่าทำบุญร่วมนะครับทำบุญร่วมกับพอไสวนะครับเนาะ ก็มีคุณแม่โสภา แสน แสนทวีสุขห้าร้อยบาทนะครับนะ แม่ทองสา ราปูนห้าร้อยบาทนะครับ แม่สง่าบุตรอิน ห้าร้อยบาท คุณพัก พระ คุณพัทวดีหนูศรีห้าร้อยบาทครับ แม่ ยุวเรศ ภูมิโสม สองร้อยบาทนะครับคุณปัญญาหนูศรีสามร้อยบาทก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับเนาะที่พอไสว คนเดิมหรือไสวพารวยนะครับเนาะได้มา นำเงินจตุปัจจัยที่ท่าน ฝากผ่านกับกับแอดมาเนาะครับเนาะก็ มาส่งถึงมือปู่นาคเรียบร้อยแล้วพร้อมกับบอกวัตถุประสงค์ของ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะที่เข้ามา ฝากเงินหรือว่าปัจจุปัจจัยผ่าน ไสวพารวยพ่อไสวพารวยหรือว่าไสวคนเดิมนะครับเนาะเข้ามาให้กับปู่นาคใส่อัจฉริยะใสหรือว่าทำบุญอะไรต่างๆพ่อไสวก็ได้แจ้งไปเลยนะครับเด้อตามวัตถุประสงค์ของท่านที่ท่านมีความเชื่อใจไว้เนื้อเชื่อใจกับ พ่อไสวพารวยหรือว่าไสวคนเดิมนะครับเนาะอันนี้ก็ เอฟ ซี ทุกท่านก็ได้รับทราบนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อขอให้ เอฟ ซี พ่อไสว คนเดิมจงมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนานะครับเนาะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับให้มีให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามครับ